นี่เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ประมาณนี้ครับคันเบ็ดคันเบ็ดเรียบร้อยครับนี่ได้คันเบ็ดเรียบร้อยเอาสวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้มา สิพามาเฮ็ดเบ็ดนะครับเด้อเฮ็ดคันเบ็ดก่อนมื้อนี้นี่ได้ไม้มาเรียบร้อยครับ เขาบอกยาวปานใดครับประมาณห้าป้อง ไม้ไผ่ สร้างไผ่นะครับนี่ เพื่อนๆได้ไม้มาเรียบร้อยเราก็มาผ่าเลยครับได้ผ่าผ่าไม้ไผ่มา เฮ็ดเบ็ดได้บัดนี้ครับนี่เฮ็ดเบ็ดเฮ็ดเบ็ด ผ่าไม้ ลำเป็นลำแหละนี่มา มาเพื่อนๆเขาสิมาเหลาคันเบ็ดบาดนี้ เอาคันเบ็ดเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเฮ็ดเบ็ดไปใส่ เฮ็ดเบ็ดไปใส่นั่นก่อนไปใส่ น้ำโขงก่อน เขาว่าปลาหลายน้ำโขง เฮ็ดเบ็ดเหลาคันเบ็ดนะพี่น้อง เอาคันเบ็ดนะ เหลาคันเบ็ดนะพี่น้อง อันนี้เขาเฮ็ดเป็นคันตรงครับ เราคันเบ็ดเราคันเบ็ดพี่น้อง เราคันเบ็ดเด้อ ไปบ้านนี้สามสิบเอ็ดหลังแล้วเขาเห็ดขี้เนาะนี่นี่ นี่เรียบร้อยแล้วนี่เอาบักขัว บักขัวเรียบร้อยนี่บักขัว บักกลางครับเพื่อให้ตองเพื่อให้ตองนี่บักกลางเรียบร้อยบัดนี้เขาสิมาเผาเลยครับเด้อ เขาสิมาเผาในบาทนี่ ต้อมต้อมอันขี่มันนี่แหละครับต้อมขี่ขี่นี่ครับ รูด เผานะครับ เผาเผาบาทนี่ ไฟเผาได้พี่น้องเพื่อความแข็ง เพื่อให้แข็งแล้วก็มอดบ่จอนะครับนี่เพื่อให้ ลำแข็งครับเอามาเอาดังไฟกันพี่น้อง เอาเผามา เผาเลยพี่น้องไป เผาก็ประมาณนี้นะครับนี่ให้เผานี่ นี่ เผาซะก่อนเผาซะก่อนเด้นี่ เผาซะก่อนครับ เพิ่นจะแข็งนะครับมอดจึงบ่เจาะ เผาบ่ไหม้เด้พี่น้องเผาพอดีดำๆนะ เออ นี่ นี่เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ประมาณนี้ครับคันเบ็ดคันเบ็ดเรียบร้อยครับนี่ได้คันเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ สามสิบเอ็ดหลังพี่น้องเฮ็ดขี้ไว้ได้ขี้อยู่คู่นี้เพิ่นว่า นี่ เรียบร้อยครับนี่ คันเบ็ดเฮาเดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิยักเด้อพี่น้อง